หนูมองหน้าพี่ทำไมคะ
จูบได้ไหมเพคะ
อะไรนะคะ
จูบได้ไหมเพคะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงอยากจูบล่ะคะ
ก็ ตั้งแต่เกิดเรื่อง ท่านหญิงไม่แตะตัวหม่อมฉันเลย ฉันก็เลย สงสัยว่า ท่านหญิงโกรธอะไรหม่อมฉันหรือเปล่า หรือท่านหญิงโกรธ ที่วันนั้นหม่อมฉันบอกว่าขอลาออก หรือว่าท่านหญิงโกรธ ที่ตอนนั้น หม่อมฉันทำให้ท่านหญิงเจ็บตัว หรือท่านหญิงเบื่อ
พี่ไม่เคยโกรธหนูเลย และชาติเนี้ย พี่จะเบื่อเมียพี่ได้ยังไงกัน
เดี๋ยวหม่อมฉันเป็นผ้าพันแผลให้นะคะ
จากนี้ไป เลิกใช้คำพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
แบบไหนคะ
แบบที่เหมือนกำลังคุยกับเจ้าอยู่
ก็ท่านหญิงเป็นเจ้า
แต่ก็เป็นคนของหนูด้วยเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวหลิว เปลี่ยนผ้าพันแผลให้นะคะ ดูซิเนี่ย เลือดเขอะหมดแล้ว เจ็บไหม
ถ้ามีคนทำแผลให้ก็ไม่เจ็บหรอก
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ มือเบาเหมือนกันนะเนี่ย
เคยทำแผลมาเยอะนะคะ ก็เลยชินแล้ว
ทำให้ใครอ่ะ
ก็เป็นพยาบาลก็ต้องทำแผลเป็นสิคะ แต่หลังจากเนี้ย ขอทำแผลให้ท่านหญิงคนเดียวเลยนะคะ เจ็บไหม
ขอบคุณนะคะคนเก่ง
อย่าพึ่งสิคะ ยังพันแผลไม่เสร็จเลย จะแอบเอาเจ็บไหมล่ะ หายไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากเนี้ย ให้หลิวทำแผลให้นะเพคะ เพราะก็ไม่รู้ว่าแผลลึกแบบนี้จะเป็นแผลเป็นหรือเปล่า มีคนทำแผลเก่งๆให้แบบเนี้ย ดีจะได้
งั้นก็ เริ่มจากคืนนี้เลยไหมคะ